สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสดีนะครับ มาอัปเดตโคกหนองนาของน้องแจ็คนะครับ อยู่ที่ พิกัดบ้านสองคอนตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้น้ำก็เต็มนะครับ แล้วก็รายละเอียด หรือเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา นะครับ ซึ่ง ก็จะมีคุณพ่อดูแลอยู่ตรงนี้นะครับพบกับท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับคุณพ่อ
ครับ ครับผมพ่อทุนครุผาดบ้านสองก้อนครับ
ครับ เอิ้นพ่อคุณเนาะ
พ่อคุณก็ได้ครับ <laughs> ครับ
อยู่บ้านเฮาเอิ้นพ่อคุณพ่อคุณโอ้ยเป็นยังไงจักเดือนแล้วครับนี่
ที่เข้า10 เดือนแล้วครับ
สิเข้า10 เดือน
ครับ
โอ้ พัฒนาการดีหลาย
<laughs> ครับ
มาย่ามใดก็ชื่นชม
ครับครับ
ครับชื่นชมดีนะครับ
เออ
มีการปลูกนั่นปลูกนี่ไปเรื่อย
คือว่า ลูกไส้ก็ตั้งใจว่าอยากทำก็เลยทำน้ำนาเฮ็ด
ครับผม อันนี้ก็ดูแลแทนเพิ่นเนาะ
เห็นเขาไว้ ครับดูแลแทนลูกไส้
นี่อีหยังนี่
นะว่า กล้วยครับ
กับอันนี่หยังนี่
ไอ้ยาลาอะโวคาโดเนี่ย
อะโวคาโด
อะโวคาโด
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกลงปลูกแล้วนะครับนี่อะโวคาโด
ครับ
กำลังสวยๆนะครับ อะโวคาโด
อะโวคาโด
ยอดแดงๆแสดงว่าติดรากแล้วนี่เนาะ
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็มีละมุด
อันนี้ละมุด
อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ หลังจากขุดไปแล้ว เราขุดเดือนอะไรนั่นพ่อ
เดิน อะไรอ่ะ
พฤศจิกานี่แหละเนาะ
เนี่ยประมาณนั้น
จะครบ
จะครบปีจะครบไอ้นั่นนี่ละ
เกือบ จะครบปีดูโอ้ยดูต้น
10 เดือนเนี่ย
กล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่
โอ้ยอวบแห้ง <laughs> ปลูกไอ้หยังปลูกจังไหนครับนี่คือได้อวบงามแท้
กล้วยน้ำว้า <laughs> ใส่ไอ้อย่างไอ้ดินดำไอ้ที่สั่งมา ไอ้ มันน่ะ
อ๋อแกบดำกับเปลือกมัน
นะ แกบดำกับมัน
ร่องพื้น
ร่องพื้นครับ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมผลงานของแกลบดำผสมกับเปลือกมันของปุ๋ยเสียศักดิ์นะครับนี่
ครับดำกับ ครับ ครับ
อุ้ยดูอวบดู รบกวนคุณพ่อมายืนเทียบหน่อย ยืนหน่อยครับนี่มายืนฝั่งนี้โอ้โห นี่ยังไม่ได้ออกตกเครือนะนี่ ดูครับเดี๋ยวผมถอยมา
ที่ตัวเกลือก็มีแล้ว
สูง โอ้น่าจะประมาณ3 เมตรได้เนาะ
ครับ
นี่สวยงามมากนะ ชื่นใจมากเลยครับมาที่นี่ที่ตอนไหนก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ นี่ต้น มะม่วง
มะม่วง
น่าจะติดแล้วเนาะนี่
ครับติดแล้วครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มียอดมีอะไรออกมาแล้ว
สุดยอด เอาเราเดินผ่าตรงนี้ไปเลย นี่นะครับ พาคุณพ่อวันนี้รบกวนเวลาคุณพ่อมา อัปเดตให้ พี่น้องเฮ้า <laughs> ได้รับชมนะครับ นี่มีการปลูกกล้วยข้างๆริมตลิ่งตรงนี้ก็จะปลูกตะไคร้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับปลูกมีตะไคร้ กันในดินสไลด์ด้วย
อ๋อกันดินสไลด์ด้วย
ครับ
วันนี้ก็จะมาอัปเดตดูว่าธนาคารน้ำ ที่เราขุดไปมีน้ำหรือไม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่เนาะ
กล้วยไข่ครับ
กล้วยไข่ นี่นะครับ เริ่มสวยเริ่ม ดูดีแล้วนะตอนนี้ดูดีแล้ว
ครับเริ่มแล้ว
การปลูกของป
ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก
ลูกอะไรต่างๆก็เท่าที่ผมดูประเมินดูนี่ก็ประมาณ 70-80% ของพื้นที่เนาะ
ครับ
เหลือโซนฝั่งโน้นที่ยังไม่ปลูกนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับทาง นู้นก็มีนิดหน่อยแล้ว
นะ ยังไม่ปลูกแต่ก็เริ่มปลูกแล้วเนาะ
นี่ ถ้าเริ่มแล้วครับ
กำลังลงนะครับแต่ด้านนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ช่วงนี้ลม จะแรงนิดนึงนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวโอ้โหนี่บ่อธนาคารน้ำบ่
<laughs> ครับครับธนาคารน้ำครับบ่อ
โอ้ตอนเรามาตอนนั้นยังไม่มีน้ำเลยเนาะ
ครับบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้
โอ้นี่
หน้าแล้งอ่ะ
บ่อนี้ลึกกี่เมตรครับพ่อครับ
9 เมตร8 เมตร9 เมตรอ่ะ
โอ้น้ำเต็มเลย
ครับ
โอ้สุดยอดมากนะครับน้ำเต็มเลยนะครับตอนนี้ คอยดูหน้าแล้งว่าจะพอใช้ไหมเนาะ
ครับเนี่ย
แต่เราก็มีไอ้โซลาร์เซลล์สำรองอยู่เนาะ
<laughs> ครับ
นี่นะครับโซลาร์เซลล์อยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซลาร์เซลล์กันหน่อย
นี่มะกอก
นี่ต้นไอ้มะกอกเนาะมะกอก
มะกอก <laughs> ครับ
มีผลผลิต นะครับมะกอกแล้วก็จะมี
ธรรมชาติ <laughs>
นี่นะครับ สวยงามมี ดอกแค
กล้วย
นี่ครับโอ้ยตอนมาตอนนั้นต้นเล็กๆเองเนาะ
ครับ
ตอนนี้สูงแล้วประมาณ 4-5 เมตรแล้วนะครับสูงแล้วติดฝักแล้ว
<laughs>
นี่นะครับเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับมีการเจาะบาดาลเสริมน้ำเข้าไปนะครับ
ครับครับจบ ครับ
ตอนนี้ก็ ยังใช้งานได้อยู่เนาะคุณพ่อ
ใช้งานได้ครับ
นี่นะครับ
ช่วงนี้ปิดไว้ก่อนมันหน้าฝนก็ใช้น้ำฝนก่อน
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
นะครับ เป็นการวางแผน
ถ้าหน้าแล้งก็ค่อยปล่อย
การ บริหารจัดการน้ำที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
มีโซลาร์เซลล์เผื่อไว้นะครับเพราะว่าตอนขุดตอนนั้นมัน เดือนพฤศจิกาแล้วมันก็แล้งเนาะ
ครับ
มันไป ธันวามกรากุมภามีนาแล้งแต่ก็ใช้ตัวนี้ในการปลูกผักปลูก อะไรต่างๆนะครับ นะแต่
น้ำน่ะสำคัญที่สุดเลย
ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งฝน
ครับ
โอเค เราไปทางนี้ครับคุณพ่อเดี๋ยวอ้อมไปนู่นไปให้ไปจบที่อาหารปลาดีกว่า <laughs> นี่นะครับ
<laughs>
โอ้ต้นกล้วยตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วเนาะ
ด้วยได้ผลแล้วครับ นะออกไล่ๆกันเลย นี่ก็ต้นนี้ก็
เห็นเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงครับคุณพ่อที่ได้
โอ้ยภูมิใจมากเลยดีใจมากเลย <laughs> เนี่ย
<laughs> นี่นะครับ
ต้นนั้นก็
นี่พันธุ์อะไรครับคุณพ่อ
นี่ก็ไอ้น้ำว้าเหมือนกัน
น้ำว้าเอ๊ะทำไมมันเตี้ยมันอวบจัง
ครับ <laughs>
นะพันธุ์อะไรครับนี่
ก็น้ำว้า
มีชื่อพันธุ์ไหม
ไม่มีอะเราก็แต่ว่าน้ำว้าเรานี่แหละ ที่ ปลูกกินกันตามหมู่บ้านตามนั่นแหละ
ใช่ไอ้น้ำว้าพระเทพอะไรไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะโอ้ยผมดูนะมันอวบจังต้นเนี่ย
ครับ ผม
โคนต้นเนี่ย
ของพระเทพผมกำลังหาอยู่ <laughs>
นะครับ ดูนะครับต้นไม่สูงมากนะครับ ต้นน่าจะประมาณ2 เมตรนะครับดูดิ หวีก็ออกเยอะนะครับ ต้นลำต้นอวบนี่น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะสองต้นนี้
พันธุ์เดียวกันหมดเลยครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับ มะพร้าวน้ำหอม นี่มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
โอ้ยใบก็เริ่มแตกเป็นเขาเรียกว่าแตกขนนกแล้วนะครับแบบนี้ก็รากจับได้ดีนะครับ
ครับ
เริ่มมีโคน มีความสุขดีเนาะปีนี้ข้าวก็สวย
ครับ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 
นี่นะครับ ข้าวออกดอก
<laughs>
ปีที่มาขุดข้าวไม่ค่อยดี
ข้าวไม่มีมันไม่ได้ผลน่ะ
เนี่ยพอเราขุดอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
นะครับ
น้ำมันถึง <laughs> น้ำมันได้ดี
น้ำมันได้ นี่นะครับก็จะมีการขุดร่องโดยรอบนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีการปล่อยปลาเนาะคุณพ่อ
ปล่อยปลา มีปลาดุกปลานิล ปลาตะเพียน
ก็มีอาหารไว้ค่อยบริโภคเนาะมีบัวเห็นไหม นี่นะครับมีระบบนิเวศที่ดีนะครับมีน้ำก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานี่นะครับออกดอกออกผลแล้วนะครับนี่ ทำยังไม่ถึงปีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
นี่โอ้ยสวยอ่อนซ่อนมันเด้เนาะนี่
<laughs> มี
นะครับกล้วยก็อวบ นี่มะพร้าวนี่ก็
มะพร้าวแล้วก็อ้อยด้วย
น่าจะเกือบ2
อ้อย
เมตรแล้วนี่สวยๆเลยนะครับเริ่มสวยแล้ว
ครับ
นะ ต้องเสริมแกลบดำหน่อยแล้วนี่เพิ่มอีก
ครับครับ
ไปเรื่อยๆ นี่กล้วยเอ้ยอ้อย
อ้อย <chuckles>
อ้อยอะไรครับนี่
เขาเรียกอ้อยอะไรไม่รู้มันอ้อยดำนะ
อ้อยดำ น่าจะเป็นอ้อยบ้านเราแหละเนาะ
ครับ
อ้อยพื้นบ้าน
ครับ
อันนี้ก็ เห็นเขาว่าเอาไปทำ อะไรนะทำพิธีอะไรต่างๆก็ถ้าจะเอาไปเนาะพวกขึ้นบ้านใหม่พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับก็ทำพิธีปลูกขึ้นบ้านใหม่แล้วก็
นี่นะครับเป็นการปลูกเพื่ออนุรักษ์โอ้ยมีดอกมี
ทำไอ้
ผลทุกนี้เลยนะครับนี่ ปลอดสาร
ปลอดสาร
นี่นะครับออกหลายเครือเลยนะครับนี่
ใช้น้ำหมักก็ได้
แล้วก็เครือหนึ่งก็ หลายหวีเลยนะครับนี่ นี่นะครับน่าจะเป็น10 หวีนะครับใช้อะไรนะครับคุณพ่อ
ใช้น้ำหมักด้วย
ใช้น้ำหมัก
ครับ
แบบไหนครับ
น้ำหมักที่เศษอาหารอะไรที่เราทำใส่ ไอ้ อะไร ทำใส่นั่นไว้อะทำใส่ถังไว้อะ
อ๋อเดี๋ยวพาผมไปชมหน่อยนะ
ครับครับครับ
เดินอ้อมไปชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า
แวะไปดูน้ำหมักก่อนใช่ไหม
น้ำหมักอยู่ที่ไหนครับ
เนี่ย ใต้ต้นกอก
อ๋อเดี๋ยวค่อยอ้อมไปทางนู้น นี่นะครับกล้วยมีการปลูก นะครับออกหน่อออกอะไรนี่ก็ขุดไป ปลูกเพิ่มเติมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ขยายพันธุ์ออกมาจากนี่แหละขุดเอาหน่อทางนี้ไปปลูกนู้น <chuckles> ครับ
อ๋อขยายไปเรื่อยนะครับ
มัน
แล้วคุณพ่อก็เลี้ยงวัวด้วยเนาะ
ก็เพิ่ง ครับเลี้ยงวัว
เอาไว้แล้วก็เอา พวกขี้วัวขี้อะไรมาใส่นะครับ
นะครับ มีนี่ได้ขี้วัวขี้ควายไอ้ ปุ๋ยคอก
เราเคยมาอัปเดตตอนนั้นกำลังปลูก กำลังลงมะพร้าวเลยเนาะยังไม่ติดเลยเนาะตอนนั้น
ครับ ครับ
นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มติดเริ่มจะ มีโคนมีหน่อนะครับ มีโคนเริ่มใหญ่แล้วนะครับแล้วก็กล้วยก็ให้ผลผลิตนะครับ โอ้ดีใจวันนี้ได้มาเห็น
เนี่ยออกอีกแล้ว
อ้าวออกอีกแล้วเครือโอ้สุดยอด
<laughs>
<laughs> โอ้นี่แหละนี่แหละสวรรค์บ้านนา นะครับนี่ดูครับท่านผู้ชม มีแหล่งอาหารที่ ยั่งยืนนะครับเราขยันเราก็ทำไป ปลูกเสริมไปทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่นะครับ ออกเครือออกหน่อ ปรับดินไปเรื่อย
ครับ
ดีไม่ดีเดี๋ยวก็ค่อยเสริมค่อยทำค่อยเติมลงไป
ครับครับ
นี่นะครับนี่ก็ ออกเครือแล้วนะครับตกเครือแล้วนี่
เนี่ยออก ผลได้ผลแล้วเนี่ยเราฝรั่งเนี่ย
โอ้
<laughs>
สุดยอด
ฝรั่ง
นี่นะครับ
เนี่ย
โอ้เอาจนกิ่งแทบหักเลยนะครับนี่
ครับมันหนัก
ติด <laughs>
<laughs>
นี่นะครับ อ๋อตอนนั้นจำได้แล้วที่แจ็คเข้ามาเดินระบบน้ำเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ก็
ใช้ได้
เครือหนึ่งแอบอยู่ตรงนั้นนะมองเห็นอยู่
โอ้ <laughs>
<laughs>
โอ้ออกหมดทุกต้นเลย
เนี่ยดอกคงดอกแคนี่พอได้กินอยู่เด้
ครับ
เก็บไปจิ้มน้ำพริกเอาไปลวกจิ้ม นี่นะครับมีอ้อยนี่ก็ออกแล้วเครือ กล้วยนะครับ
เอาออกหมดทุก กอทักเอ็นนั่นเลย
นี่นะครับ โอ้ได้ผลจริงๆนะนี่โคกหนองนานี่ ขยันทำขยันปลูกนี่เนาะ
ครับ
ระบบน้ำก็มีเห็นบ่ครับนี่
ครับ
นี่นะครับข้าวก็สวยนะครับโอ้ยยอมเลยนะครับ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไม่ได้
ที่เรามาขุดเกี่ยวโอ้จำได้เนาะ ว่า ยังมาเกี่ยวอยู่เลยเนาะยังไม่ได้เกี่ยว
ยังเกี่ยว ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวไง
ได้เยอะไหมพ่อตอนนั้น
ครับ
เห็นว่าได้ไม่กี่กระสอบ
ได้3 กระสอบ
โอ้แต่ปีนี้นี่น่าจะได้เยอะอยู่นะ
<laughs> ปีใส่
ดูต้นข้าวสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าน่าจะได้หลายกระสอบนะนี่นะครับเห็นไหมครับว่าพัฒนาการนะครับมีแล้วก็ นอกจากจะเป็น นาข้าวแล้วยังเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย
เลี้ยงปลาในนาข้าว
โอ้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะพาไปชมนะครับว่า มีปลาเยอะมากนะครับ นี่นะครับ สองฝั่งนี่มี ร่องน้ำแล้วก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับเห็นไหมครับ กล้วยก็ออกเครือ นะครับตกเครือ นะครับโอเคเราไปต่อ โอ้เห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับ
อืม
มีการพัฒนาตลอดนะครับฟาร์มนี้ผมมาทีไรนี่ก็มีความสุขลุงขุนก็ขยัน นะครับ
<laughs>
นะ อา
ทำแต่ได้แค่กำลังคนแก่แหละ
<laughs> ยุมากแล้วแต่ก็
<laughs>
ยังแข็งแรงยังทำงานได้ตามเขาเรียกอะไรตาม
ตามกำลัง
กำลังเนาะภาษาลาวเขาว่าตามกระเยิ่ม
ครับ ตามก็เยอะ <laughs> ตามกำลัง
<laughs> อ๋อนี่เริ่มลงอีกแล้วนะครับ
ครับ
ไอ้มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมครับ
มะพร้าวน้ำหอม
นี่นะครับมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวก็โต
ครับ
นะลืมทำไปเรื่อยๆลืมอ้าววนมาอีกทีโตแล้ว
<laughs>
พวกนี้
บวก
นี่นะครับ
เหม็น
ปลูกไปเรื่อยๆ นี่ถ้าคนหนุ่มคนสาวเข้ามาทำนี่ก็คงจะเนาะ
ครับคงจะได้ <laughs> เยอะกว่านี้
ไม่เป็นไร นี่ก็ตอนขุดตอนนั้นก็ตรงนี้ก็น้ำใสสวยมากนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ตัวแล้ว
มา
นะครับนี่ เป็นแหล่งน้ำ
มัน ช่วงนี้น้ำมันเยอะมันทำความไอ้นั่นไม่ได้ทำ ไอ้ ลงไป ตัดหญ้าไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ถ้าตัดหญ้า
ก็ไม่เป็นไรก็เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เป็นอาหารให้ปลาเป็นอะไรไปเขามี แพลงก์ตอนมีอะไร นี่นะครับ ชื่นชมนะครับมีความสุขจริงๆนะครับกับ โคกหนองนา อยู่แบบ พอเพียง
ครับอยู่แบบพอเพียง
ก็ใช้งานได้เนาะอย่างพวกกล้วยใบกล้วยใบตองนี่ก็เอาไปห่อข้าวตอกข้าวต้มอะไรได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
นี่นะครับมีบัวมี โอ้สวยจริงๆนะครับเนี่ยทำนาน้อยๆแต่ว่าทำแบบประณีตเนาะ
ครับ
ทำแบบมีน้ำ ก็
อยู่ในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าว
ทำให้ ก็สวยงามนะครับ
ขึ้นบนบกก็มีผลไม้กิน
ถ้าเรา ไม่ ทำแบบเยอะๆแต่ว่าไม่มีการควบคุมนะไม่ได้ก็ อันนี้เหมือนกันนะไม่ได้ผล
ครับครับไม่ได้ผล
นะครับหญ้าเยอะ อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อไปเตรียมอาหารให้หน่อย
อย่างจะท่วม อย่างนั้นป่าเนาะ
จะดูปลาสักหน่อยเดี๋ยวผม จะ รออยู่ตรงนี้ข้างนอกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สำหรับ ที่โคกหนองนา บ้านลุงขุนนะครับก็ท่านไหนที่ มีความสนใจอยากจะมาเที่ยวชม ดูตัวอย่างก็ยินดีนะครับท่าน บอกว่าท่านยินดีต้อนรับนะครับ มาถามหาเลยนะครับอยู่บ้านสองคอนนะครับ บ้านลุงขุนนะครับ อยู่ท้ายๆหมู่บ้านทางไปบ้านหนองมันลานะครับอยู่ขวามือนะครับ ก็จะมี โคกหนองนาให้ท่านชมนะครับมีผลไม้ดูนะครับ สวยงามนะครับมะม่วง นะท่านได้ปลูกเตรียมการนะพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการเลี้ยงไก่ นะครับเลี้ยงวัว นะครับ นี่นะครับมะม่วงของท่าน นะตัดแต่งสวยงามแล้วก็จะมี น่าจะเป็นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ สวยนะครับ นะ เริ่มให้ผลผลิต
คือบ่ตัดเอา
นี่นะครับ ลมวอยวอย
<laughs>
นี่เดี๋ยวลุงขุนจะพาพวกเรามา ให้อาหารปลานะครับมาดูว่าปลา มีเยอะไหม
ครับครับ มาสะพานไม้เก่าๆ
สะพานไม้ ขัว
<laughs> ขัว สมัยก่อนเรียกขัว
นี่นะครับ มาแล้วอุ้ย น่าจะมีหลายรุ่นใช่ไหมครับลุงขุน
ครับครับมีหลายรุ่น
นี่นะครับปลาเล็กๆก็มี ปลาใหญ่ๆก็มี นี่นะครับ มีความสุขแท้ๆนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวโอ้มาแล้วมาแล้ว จุบจับจุบจับจุบจับนี่นะครับ ข้างๆก็เป็นหญ้าหวายอย่างนี้นะครับก็ นะครับ
เนี่ยหวายมั่งตะไคร้มั่งเนี่ย
มีพวกตะไคร่น้ำพวกอะไรมาจับก็เป็นอาหารปลานะครับโอ้โอ้โอ้เจ้าถิ่นมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> นั่นจุบจับจุบจับมาแล้วครับพี่น้องโอ้เยอะเยอะ มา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 โอ้โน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  มาแล้วตัวใหญ่ๆนะครับนี่ปลานิล โอ้ปลาดุกก็มีนะครับรุ่นโอ้และมีหลายรุ่นหลาย มันน่าจะเริ่มให้ มีลูกมีหลานหรือยังครับลุงขุนครับ
ก็มีมั่งแล้ว นะ
นี่นะครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับ นะมาแล้ว
มันต้องแดดๆหน่อยๆ มาเยอะ
<laughs> นี่เริ่มมาแล้วครับ อ้าปากงอบงอบงอบ เดี๋ยวก็มา นี่นะครับมีปลาดุก มีปลาตะเพียน มีปลานิล นะครับ ปลาทับทิมนะสีทองทอง
ปลาทับทิม ปลาทับทิมปลาตะเพียน
ครับผม
ปลานิลปลาดุก สมปลาหมอ
ปลาหมอก็มีนะครับ
ปลาหมอไม่เยอะหรอกปลาหมอ
นี่นะครับ แค่นี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่ดีเนาะสำหรับครอบครัวมี
โอ้
กินตลอดแหละแบบนี้
กินตลอดเลย
ข้าวก็สวยโอ้ มีความสุขนี่มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่นิล ระดับ 7-8 ขีดเลยนะครับนิลนี่ นั่นนั่นหัวโผล่มาแล้วนะครับ นั่นนั่นบุบบับบุบบับ นี่
เนี่ยมัน ตรงนี้ต้อง
นี่นะครับเห็นไหมครับต้น อาหารทั้งนั้นผลหมากรากไม้นะครับ สำหรับท้ายนี้ก็จะปิดคลิปตรงนี้อยากให้ลุงขุนให้
ไม่ไปดู
เดี๋ยวจะให้อีกคลิปหนึ่ง
น้ำหมักอ่ะ
จะให้อีกคลิปหนึ่งสั้นๆตอนนั้นอันนี้คลิปพอดีคลิปยาวแล้วครับลุงขุนเดี๋ยวให้
<laughs> ครับ
จะปิดคลิปตรงนี้ให้ลุงขุนฝากข้อคิดให้กับเกษตรกรหรือ ใครที่อยาก ทำโคกหนองนาหรือทำเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ครับอยากให้ลุงขุนให้ข้อคิดนิดนึงครับผม
มันก็ข้อคิดของเรามันก็ ถ้าเราอยากจะทำมันก็ทำได้
ครับ
นะ ก็ เริ่มจากที่ว่าเรามีน้ำเพียงพอไหมนั่นน่ะ
ครับ
ถ้าน้ำเราเพียงพอเราก็ทำได้
ครับ
นะ มีปลูกต้นไม้ที่เรา ชอบ
ครับ
แล้วก็เอามาปลูก
ครับ
เป็นกล้วยเป็นมะละกอเป็นมะม่วงอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ปลูกได้
ครับ
โดยที่ว่า ไม่ต้องใช้ สารเคมีอะไรอะ
อืมครับ
ใช้ปุ๋ยใช้ ปุ๋ยคอกอะ
อืมครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็ อะไรกากมัน
อืมครับ
แกบด้วย แกบดำ
แกบดำกับกากมัน
แกบดำกากมัน
ครับผม
นะแค่นี้แหละก็
บำรุงดิน
แล้วก็บำรุงดิน
ครับผม
ทำไปวันละนิดละหน่อย เหมือนกับเท่ากำลังเราเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปทำวันละเยอะ
อืม
ปลูกวันละ3 ต้น2 ต้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
<laughs> ผมไม่ได้ทำเยอะหรอกทำแค่ เท่าที่แรงมีอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ทำเกินแรง
ก็สรุปแล้วก็คือ ทำอย่างพอเพียง
ทำอย่างพอเพียง
ก็อาศัยความอดทนความ
ครับขยันหน่อย
ขยันหมั่นเพียรเนาะทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสิ่งที่เราทำก็จะเห็นผลเอง
ครับ ครับ ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมกับลุงขุนลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป ดูน้ำหมักกับปุ๋ยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ